ลุงวัย หกสิบเจ็ด ปีทำอาชีพบล็อกแม่พิมพ์ผ้าปาเต๊ะหนึ่งเดียวในประเทศไทยสำหรับเรื่องราวในบ้านของนายยาดอเลาะอายุ หกสิบเจ็ด ปีตำบลปาเสมัสอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียวที่ใช้ห้องโถงในบ้านพักเป็นสถานที่ทำงานโดยพบกับนายยาซึ่งกำลังพูดคุยกับนายโยโซบินลีตีที่เดินทางมาว่าจ้างนายยาทำบล็อกแม่พิมพ์ผ้าปาเต๊ะจึงถือโอกาสสอบถามนายยาถึงรายละเอียดวิธีการขั้นตอนทำต่างๆในการทำบล็อกแต่ละชิ้นถึงความยากง่ายว่าจะได้บล็อกแม่พิมพ์ผ้าปาเต๊ะแต่ละชิ้นอย่างไรบ้างเนื่องจากทราบว่าการยึดอาชีพทำบล็อกแม่พิมพ์ด้วยสังกะสีและแผ่นทองมีเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยในส่วนชิ้นงานแต่ละชิ้นที่นายยาทำใช้ความประณีตประดิษฐ์ประดอยขึ้นมานั้นทางผู้ว่าจ้างจะส่งแบบซึ่งมีลวดลายแต่ละชิ้นที่แตกต่างกันออกไปมาให้จากนั้นนายยาจะนำปี๊บและกระป๋องนมข้นหรือนมสดที่เหลือใช้ที่พบเห็นโดยทั่วไปจากชาวบ้านทิ้งตามกองขยะนำมาใช้ครีมตัดเหล็กตัดเป็นแนวเส้นยาวที่มีขนาดกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตรเมื่อได้มาตามจำนวนที่ต้องการแล้วนำบล็อกแม่พิมพ์จากออเดอร์ที่ผู้ว่าจ้างส่งมาให้แล้วใช้สังกะสีที่ตัดจากปี๊บหรือกระป๋องนมมาตัดขึ้นรูปตามลวดลายที่ต้องการจนครบทุกชิ้นส่วนหลังจากนั้นใช้เครื่องเชื่อมแก๊สลนกับตะกั่วบนสังกะสีหรือแผ่นทองให้ชิ้นงานติดกับจนครบตามรูปแบบบล็อกแม่พิมพ์ที่ผู้ว่าจ้างสั่งทำแล้วนำหินลับมีดมาตะไบหรือขัดถูจนชิ้นงานเรียบเป็นอันเสร็จสิ้นประการสำคัญแม่พิมพ์แต่ละชิ้นงานต้องเชื่อมปะติดปะต่อให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์หากไม่แล้วเสร็จตามกำหนดหรือระยะเวลาเกินกว่านั้นจะส่งผลทำให้แม่พิมพ์จะโค้งโกงอจากความร้อนจนไม่สามารถใช้งานได้และต้องเสียเวลาในการทำบล็อกแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่จึงทำให้ราคาบล็อกแม่พิมพ์แต่ละชิ้นงานที่มีผู้ว่าจ้างสั่งทำนั้นตามความยากง่ายของลวดลายแตกต่างกันไปซึ่งอยู่ในราคาตั้งแต่ ห้าร้อย บาทจนถึง ห้าพัน บาทต่อบล็อกแม่พิมพ์ต่อหนึ่งชิ้นเดิมทีแรกผู้ว่าจ้างต่างๆจะมีการต่อรองราคาแต่เมื่อพบวิธีการทำแล้วต่างยอมรับในฝีมือและขั้นตอนการทำที่ต้องใช้ความประณีตทุกขั้นตอนจนบางรายไม่ต่อรองราคาแถมยังจ่ายเพิ่มเงินไปอีก
ขึ้นรูป แล้วเดี๋ยวเอ่อ นำ อ๋อคือต้องทำไปอย่างนี้เรื่อยๆเนาะ
เออนี่ที่ลำบากที่สุดเลย
อ๋อ
งานละเอียด
อันนี้อ่าเนี่ยพอเชื่อมเชื่อมกันเสร็จอันนี้จบ พิมพ์ งาน ยาก จอย แต่ละ ดอกอืมโอเครู้ละ เสมอกัน อืม คือการตะไบ การตะไบให้
โดยนายลุงยาดอเลาะได้เล่าถึงความเป็นมาที่ทำอาชีพแม่บล็อกผ้าปาเต๊ะหนึ่งเดียวในประเทศว่า เดิมทีเมื่อประมาณกว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมาตนได้เดินทางไปค้าแรงงานในประเทศมาเลเซียกับเพื่อนๆ แต่ด้วยความไม่พร้อมของสภาพร่างกายที่จะทำในไซต์งานก่อสร้าง ตนจึงเลือกไปเป็นลูกจ้างรายวันที่ร้านทำบล็อกแม่พิมพ์ผ้าปาเต๊ะ โดยได้เงินค่าจ้างวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตนทำงานอยู่ประมาณ สอง ปี เพื่อเก็บรวบรวมความรู้ทุกขั้นตอนจนเป็นความชำนาญ ได้ตัดสินใจกลับมาเปิดร้านทำบล็อกแม่พิมพ์ผ้าปาเต๊ะที่บ้านพัก โดยเริ่มแรกชิ้นงานชิ้นแรกทำบล็อกแม่พิมพ์นั้น เพื่อนในประเทศมาเลเซียที่ตนเคยไปทำงานว่าจ้างรายวันอยู่ที่ร้านดังกล่าว ทราบว่าตนทำแม่พิมพ์บล็อกผ้าปาเต๊ะที่บ้าน จึงได้ส่งชิ้นงานบล็อกแม่พิมพ์มาให้ตนทำ จากนั้นโรงงานผ้าปาเต๊ะในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก สมัยนั้นมีกว่า ยี่สิบ แห่งเมื่อทราบข่าวจึงได้มีการว่าจ้างตนทำบล็อกแม่พิมพ์ผ้าปาเต๊ะจนกว้างขวาง แทนที่จะว่าจ้างทำแม่พิมพ์บล็อกผ้าปาเต๊ะซึ่งมีแห่งเดียวในประเทศมาเลเซียสมัยนั้น ส่วนออเดอร์ในขณะนี้หากใครต้องการด่วนตนไม่สามารถทำให้ได้ เนื่องจากมีออเดอร์ล่วงหน้านานถึง สาม เดือน มูฮัมหมัดราฟี มานากกุล สำนักข่าวไว้รายงาน